เอาสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube แล้วก็ เอฟ ซี นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บาบรถไถซิ่งครับ ครับสวัสดีพี่ยังเป็นเพจบาบรถไถกันล้านครับผม เอาสำหรับคลิปนี้พาเบิ้งเจ้าคูตา DC เจ็ดสอง G จีพัด นี่ แม่ ปากเดิม เกี่ยวดิเกี่ยวดิ เร่งเกี่ยวกัน โอ้ โอ้เกี่ยวดันเกี่ยวดัน อันนี้เมื่อนี้ผ้าเคียงคู่กับเจ้ายันมานี่ครับแม่นี่มวยถูกคู่ก็ดูถูกใจ ไผที่มัมก็กัน ยันมา เอ ดับเบิลยู แปดสอง จี วี คันนี้เครื่องยนต์ สามพันสามร้อยสิบแปด ซีซี เจ็ดสิบ เครื่องยนต์ สองพัน สี่ร้อยสามสิบสี่ ซีซี เอา สู้กันบ้างครับนี่รอบนี้พอดีกัน เฮ็ดหัวหน้า มัมให้กันเปิดปากพร้อมกันครับ มันอยู่ที่ใครอยู่หลังพวงมาลัยหรือเปล่า หรือมันอยู่ที่รถตอนนี้ แปดสองลำนา แปดสองลำนาไปหลายเติบครับเจ็ดสิบเจ็ดสิบก้มเก็บบักหอยพ่อเขาล่มเอ้า แปดสองไกล แปดสองไปแล้วฮะพูน ออกนาไปหลายเติบ เจ็ดสิบเข้าไปยังไหน เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ดสิบไปไหม เจ็ดสิบ โอ้ ไปละโอ้ โอ้ยันมา ไปเลยครับโอ้โห แม่ เอ ดับเบิลยู แปดสอง จี วี สามพันสามร้อยสิบแปด ซีซี แปดสิบสองแรงม้าที่ สองพันสี่ร้อย รอบ อ้าวเครื่องยนต์ใหญ่ แต่หน้าเกี่ยวเท่ากันแหละ เอา รอเจ้าเจ็ดสิบหน่อย รอเจ้าเจ็ดสิบก่อนลูกพี่ รอเจ้าเจ็ดสิบหรือเปล่าไม่รอไม่รอไม่เป็นไร ใครมาก่อนถ่ายก่อนมาหลังถ่ายทีหลัง เอาไปลุยกับเจ้ายันมา แปดสิบสองจีวี โอ้โห นี่เฮ็ดปากที่โลโลแลนหอบเนี่ยนี่เลย เออ ไปดีแต่ว่าเฮ็ดจะได้ละเจ็ดสิบถึงที่ท่านบัน ไม่ไม่เจอเบอร์สิบเบอร์ไปยับมือกันเลยเว้ย เอาสู้กันเบิ้งไผเป็นไผ ไปแล้วครับ โอ้ หายเลยโอ้ เจ็ดสิบยังว่าหันมาอยู่ครับ โอ้ย อ้าว เจ็ดสิบใส่สเตอร์เก่าได้ที่ละ มันยังกี่ท่านกันไหม นี่ ยันมา ไปต่อครับ แหกคล้องได้เจ็ดปากละโลแล้วทางเลย เจ็ดสิบไปยังไงเอ้าจำคนโทษนึกกันเจ็ดสิบก็ได้ โอ้ เปลี่ยนสเตอร์ด่วนเปลี่ยนสเตอร์ด่วน ไปแล้วครับโอ้โห ไม่ทันครับ เจอเจ้าแดงเข้าไป หาย เอา ไม่ได้ซี้นำไม่ได้แนะนำนะครับไม่ได้เป็นการแข่งขันนะครับ อันนี้ผมเฮ็ดเล่นๆกันซื่อๆนะครับไม่ได้ว่าตัวไหนดีนะครับ ดีทุกรุ่น ดีทุกค่ายแล้วแต่ผู้มักครับ คูต้าแบรนด์ยอดนิยมอยู่แล้วนะ ยันมากอะ เขามีลูกค้าใจรักของเขาอยู่แล้ว เนาะ ผมก็ไม่ได้ว่าให้ไผดีบ่ดีดอก อันนี้ก็แค่เป็นสีสันนะครับ เพราะว่ารถเขาก็ เขาเห็นงานนำกันนะ เอาแต่ว่า ถ้าเดิมๆเรื่องวิ่งนี่ ยกให้เขาจริงๆครับ มันมั่มดีจริงๆนะ แต่ว่า คูต้าสเตอร์เก้ากะสูสีนี่แหละครับ แบบนี้เลยนี่วิ่งแบบนี้เลยครับ กะ เจ้ายันมานี่ก็สิเป็นรถช่วงยาวตู้ยาวนะครับ ตู้ยาว เบิ่งตู้ใส่กันแต่ว่า ผมก็ ไม่ได้จำสเปคตู้มาได้ครับเด้อนะขออนุญาตไม่เปรียบเทียบแบบนั้นนะเอาถ่ายเอาข้อมูลข้อมูลซื้อนะครับผม นี่ เอา เจ็ดสิบนะเพิ่น อยู่ทั้งพุ่นมันเป็นเขาล่มนะครับ ว่ารอบเพิ่นก็จะ บ่ได้นำคนยันมาปานใดนี่ เพิ่นไปกินเขาล่มฟังพุ่นนะครับ ตอนนี้มันก็บ่เป็นทางจำคนโทษแล้วบ่นี่ เจ็ดสิบนี่ก็ไม่ธรรมดามันก็รอแล้วการนะ แบรนด์ยอดนิยม ขายดีอันดับหนึ่ง ของค่ายคูโบต้านี่รถเกี่ยวก็ต้องเป็นเจ้าหนี้ครับ เอาผ่านไป ไอ้เก่าผ่านไปไอ้ใหม่มาอ้าปากดาวยกอยู่ทั้งฟ้าแล้วดันโอ้ บ้า ไม่เฮ็ดคือได้วะ โน่นฮะ เจ้าคูโบต้า DC เจ็ดสิบ G Plus ขวัญใจวัยรุ่น ลอลอ อ้าวสุดท้ายนี่ก็สิว่าว่า รถเกี่ยวไม่ได้แข่งกันที่ความเร็วนะครับ อันนี้ผมก็แค่ทายถ้ำให้เบิง เอาความมองความเสื่อนซื่อๆนะครับ อย่าไปซีเรียสเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หรือว่าผู้บริหารทั้งสองค่ายเบิงกะ อย่าว่าให้พ่อใหญ่เด้อพ่อใหญ่ก็ทายเล่นซื่อๆนะ เอายันมาตามมาติดๆ มัมมัมมัม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ